ลกผักแล้วนี่จ้ะ สาวภูพานก็จะเอาลงมาส่งที่ตลาดแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะแพ็คแบบนี้เลยค่ะ ใส่ถุงให้ลูกค้าที่สั่งเนาะค่ะ ร้านนี้ก็คือปกตินี่จะขายแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ปกติบริเวณนี้จะเต็มทั้งหมดเลยเนาะ อันนี้เพิ่นส่งจะหมดแล้วค่ะ เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ ร้านจะเป็นร้านหมีผักสดจ้า นี่เบอร์โทรก็อยู่ตรงนี้เลยเนาะ ใครที่สนใจหรือว่าใครที่อยู่ใกล้ก็โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็มาซื้อได้ค่ะ นี่แม่ค้าสวยมากเลยร้านนี้ <laughs> สวัสดีตอนเช้าที่สดใสจ้า วันนี้สาวภูพานก็อยู่ที่บ้านของสาวภูพานเองจ้า อยู่ที่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครค่ะ วันนี้สาวภูพานกับแม่เนาะ แล้วก็น้องสะใภ้น้าสาวก็เก็บผักตามปกติเลยค่ะ เช้านี้ วันนี้เราก็เก็บผักประมาณตี 4 เกือบตี 5 ค่ะ วันนี้ไม่ได้เก็บดึกเท่าไหร่เนาะ ปกติจะตี 2 ตี 3 ค่ะ ผักช่วงนี้ก็ราคาแพงมากเลยค่ะ นี่ ชีหอมที่ตลาดแม่สาวภูพานส่งโลละ 80 ถึงโลละ 100 บาทเลยค่ะ ทางนี้แม่ก็กำลังเก็บอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีนี่ ส่งตลาดโลละ 70 บาทค่ะ ผักสลัดหรือว่าผักกาดหอมเนาะ ที่ตลาดแม่ก็ส่งโลละ 35 ถึงโลละ 40 บาทเลยค่ะ ช่วงนี้ผักราคาดีมากๆเลยค่ะ ผักชีหอม ผักชีลาวเนาะ แม่ก็เก็บเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ นี่ ก็จะเก็บเอาแต่ต้นใหญ่ๆ แล้วก็สูงๆ ส่วนต้นเล็กๆก็เก็บไว้ก่อนค่ะ ให้มันโตก่อนถึงจะเก็บอีกเนาะค่ะ ปลูกครั้งหนึ่งเก็บได้ประมาณ 4-5 รอบเลยนะคะ เนี่ยผักชีผักหอมเนี่ยค่ะ ผักชีนี่คิดถึงแกงอ่อมเลย <laughs> สวยมากเลยค่ะเนี่ย สวยมากๆเลย นี่ส่วนสวนนี้จ้ากะเพรา 2,000 ต้นพ่อก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เริ่มโตขึ้นแล้วจ้า แรกๆเราก็ปลูกผักสลัดใส่ด้วยเนาะนี่ หรือว่าผักกาดหอมของเรานั่นเอง จะอันนี้เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่ต้นกะเพราที่กำลังขึ้นค่ะกำลังโตเนาะ สวยมากๆเลยใบใหญ่มาก กะเพราม่วง หรือว่ากะเพราแดงเนาะ แล้วแต่คนจะเรียกค่ะ เนี่ย ด้านนี้น้องสะใภ้กำลังเก็บผักอยู่ โอ้โห ตรงนี้สวยมากเลยป๊าดต้นใหญ่มากเลย นี่ราคา 35 ถึงราคา 40 บาทเลย โลหนึ่ง ใกล้จะหมดแล้วค่ะ เก็บได้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ออกวันละ100กว่าโลเนาะในแต่ละวัน วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ
ที่จะเก็บผักกาดหอมเราหรือว่าผักสลัดเราจะหมดแล้วค่ะ ในสวน นี่เหลือแต่กะเพรานี่แหละกำลังขึ้นกำลังโต พ่อปลูกได้สวยมากเลย ขึ้นทุกต้นเลยเนาะตอนแรกที่ซื้อพันธุ์มาน่ะเหมือนจะไม่ติด <laughs> เหมือนจะไม่รอด
บ่รอด
แต่ว่าก็รอดทุกต้นเลยค่ะ หลังจากที่สาวภูพานแล้วก็น้องสะใภ้พ่อแล้วก็แม่เนาะที่ว่าลกผักแล้วนี่จ้ะสาวภูพานก็จะเอาลงมาส่งที่ตลาดแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะแพ็คแบบนี้เลยค่ะ ใส่ถุง ให้ลูกค้าที่สั่งเนาะค่ะ ตลาดนี้ที่แม่มาส่ง ก็จะเป็นตลาดค้าส่งผักผลไม้เนาะค่ะ ตลาด ต.พัฒนาจ้า อยู่ที่เมืองสกลนครค่ะ นี่แหละอาชีพหลักของบ้านสาวภูพานก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ช่วงนี้ไม่มี ไม่มีเนาะ ค่ะ ตลาดเกินลูกเท่าไหร่ละ ยังไม่ถึง ไม่ ว่าจะเอา ไม่ นับไปเลย ไปเลย ว่าจะแยกถุงครึ่งโลจะเอาไปกิน อันนี้จะเอาใส่ตู้เย็นไว้ ไว้สองครึ่งนะ 3 โลพอดี เอาออกมามัดหนึ่ง เอาไม่เป็นไร เอาใส่ไปเลยลูก ใส่ไปเลย เป๊ะเลยเนาะ 25 บาท อันนี้เท่าไหร่ กี่บาท
อันนี้เอา 3 ขีด ลูกก็จะเลี้ยงผักก็จะขายจ้า มาซื้อผักซอยสาวภูพานได้เด้อจ้า ผู้ใดแวะมาเนาะค่ะ ที่สกลนคร ตลาด ต.พัฒนาเด้อ แม่สาวภูพานขายทุกวันค่ะ อยู่ตรงนี้ ตลาดจะเป็นตลาดขายส่งเด้อจ้า เสื้อบ่มี เวลาลูกค้าสั่งอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ แม่สาวภูพานก็จะอัดลังโฟมแบบนี้เลยค่ะ เนื่องจากว่าอากาศร้อนค่ะ เราต้องอัดลังโฟมแล้วก็ใส่น้ำแข็ง ลังโฟมหนึ่งจะอัดได้ 10 กิโลจ้า สวัสดีครับ <laughs> ผมชื่ออะไร เด็กชายอะไรลูก
เด็กชายนนท์
รัชชานนท์ นามสกุลอะไร
รัชชานนท์เด็ด
<laughs> หนูอายุเท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่แล้ว
2 ขวบครึ่ง
ขอขึ้น
ดื้อไหม
ใช่เลย
เฮ้ย สุดยอดเลย ดื้อนะตลาด ต.พัฒนาเป็นตลาดที่มีสินค้าหลากหลายมากๆเลยค่ะ นี่ มะเขือเทศขายเป็นโลก็มีเนาะค่ะ ขีดนึงก็ขาย มะนาว มะเขือเทศ อันนี้เป็นสินค้ารวมค่ะร้านนี้ ขายทั้งปลีกและส่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองค่ะ ถั่วฝักยาว บวบ สินค้าสวยๆเลยค่ะ สดๆจากสวน เก็บวันนี้ขายวันนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นแตงจ้า ขายส่งราคาถูกมากค่ะ ราคาเป็นกันเองเนาะ ใครที่อยู่ใกล้ก็แวะมาได้นะคะ มีสินค้าหลากหลายให้เลือกมากๆเลยค่ะ ครบเลย ร้านนี้จะเป็นมันค่ะ เผือกก็มี อันนี้ฟักจะเป็นลูกเล็กเนาะร้านนี้ค่ะ ข้าวโพดสวยๆเลยค่ะ อันนี้ยัดถุงละ10 โลจ้า ตลาดที่นี่คือกว้างมากๆเลยนะคะ ต้องได้ขับรถซื้อค่ะ <laughs> ถ้าเดินซื้อของคงไม่ไหวค่ะ เพราะว่าตลาดกว้างมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นจุดตรงกลางค่ะ แต่ละร้าน อันนี้จะเป็นร้านใหญ่เนาะที่อยู่กลางๆค่ะ ฟักทอง ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ส่งโลละ12 บาทเนาะ มีมะม่วงด้วยค่ะ นี่กำลังขายแบบสดๆกันเลยค่ะ
เครื่องบิน
นี่ช่าง
เครื่องบินครับมะม่วง
ถุงหนึ่ง10 โลเนาะ
10 โล
ส่งเท่าไหร่คะนี่
อันนี้150 บาท
ส่งถุงละเท่าไหร่นะคะ
150 บาท
150โอ
ตกโลละ15 บาท
้ นี่มะม่วงสุกก็มีจ้า น่าทานมากเลยค่ะ นี่จะเป็นลังมะม่วงทั้งหมดเลยค่ะ เป็นน้ำดอกไม้ ใส่ลังไว้
นี่ เปิดแล้ว
โอ้ อันนี้ลังหนึ่งทรงเท่าไหร่จ้านี่
นี่ส่ง 25 บาท มีสามราคา มี25 20 15 บาท
โอ้มี3ราคา
มีสามราคา ครับมีสามเบอร์
25 20 15
ครับ
ป๊าด
โปรโมทตลาดให้บอก
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะนะคะมีครบทุกอย่างเลยค่ะ ตลาด ต.พัฒนา ตลาดนี้ยังเปิดได้ไม่นานนะคะ
ครับเปิดต้องปีหนึ่ง
เพิ่งเปิดได้ประมาณ1ปีค่ะ สินค้ามีทั้งผลไม้มีผักสดค่ะครบหลากหลายมากเลยค่ะ มาที่เดียวจบครบที่ตลาด ต.พัฒนาเลยค่ะ ฝั่งด้านนู้นก็มีเนาะผลไม้เต็มเลยค่ะ นี่โซนนี้ก็จะเป็นผักสดค่ะ
ครับผม หาก็ออกจากสวนครับผม
ป๊าดหัวต่อออกจากสวนขายสดใหม่ทุกมื้อเลยเนาะจ้ะ
แม่นครับมือเว้นมือ
<laughs> ผักสดค่ะแต่พ่อค้าไม่สดเนาะ <laughs> โอ้ผักสลัดงามขนาดเลย มะละกอค่ะอันนี้ส่งเป็นถุงเนาะ มะเขือมะนาวนี่ค่ะ จะอัด สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวผักช้ำเลยค่ะเนี่ย ใครมาที่ตลาดนี้ได้ผักสดๆแน่นอนเลยค่ะ แตงกวาค่ะ นี่มะเขือเทศ อันนี้คะน้าค่ะ เป็นถุงใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็พริกค่ะ พริกแดง <laughs> แล้วก็มะเขือจ้านี่ อันนี้จะมีผักดอกแล้วก็กะหล่ำเนาะนี่มะละกอ ร้านนี้ก็คือปกตินี่จะขายแบบเยอะมากๆเลยค่ะปกติบริเวณนี้จะเต็มทั้งหมดเลยเนาะอันนี้เพิ่นส่งจะหมดแล้วค่ะเพราะว่าค่ำแล้วเนาะร้านจะเป็นร้านนี้ผักสดจ้านี่เบอร์โทรก็ อยู่ตรงนี้เลยเนาะใครที่สนใจหรือว่าใครที่อยู่ใกล้ก็โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็มาซื้อได้ค่ะนี่แม่ค้าสวยมากเลยร้านนี้ <laughs> นี่อันนี้จะเป็น คนที่ ส่งผักให้เนาะนี่ค่ะ ก็จะใส่รถแบบนี้เลยแล้วก็เต็มแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแต่ละเจ้าที่สั่งเนาะค่ะก็จะสั่งเยอะมากเลยเพราะว่าเพื่อนก็เอาไปขายต่อเหมือนกันเนาะ นี่รถแบบนี้ก็อัดมาจนเต็มจนล้นเลยค่ะนี้ ผัดผักมาอย่างนี้เลย เวลาลงของก็จะ ประมาณนี้ค่ะนี่ รถใหญ่ๆแบบนี้เลย
พริกสดๆครับพริกสด
สดใหม่ทุกวันค่ะ อันนี้จะเป็นเสี่ยใหญ่ใจดีเสี่ยศักดิ์ค่ะ
คนดัง
คนดังค่ะอันนี้ <laughs> พริกในรถคันนี้ก็เตรียมส่งอุดรค่ะ อันนี้ ส่งจากตลาด ต.พัฒนาค่ะ โอ้โห รถคันนี้เยอะมากเลยเนาะ ยังไม่หมดนะคะนี่ ยังมีของที่จะเอาไปส่งอีกค่ะ อีกเยอะเลย ใครที่สนใจผักร้านเสี่ยศักดิ์หรือว่ากล้วยสดค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่สาวภูพานถ่ายไว้ให้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวภูพานก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ใครที่อยากได้ผักอะไรก็ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่สาวภูพาน เอาไว้ให้เลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ